โอ้ครับกลับสวัสดีคนด้วยอยู่ผม Feckter คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะมารีวิว Lightning God Slayer Magic นะ อ่ะ อันนี้ย้ำว่านะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น God นะ ไม่ใช่ อะไรย้ำนะว่าเป็น God ไม่ใช่ Dragon นะ อันที่แล้วผมรีวิวเป็น Dragon ใช่ไหมอันนี้เป็น God นะผม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ อ่า ability อันนี้เราสามารถหาได้จาก Dragon Ball เท่านั้นเนาะ อ่ะ stat ที่อัพก็จะเป็น Magic นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Magic แปดร้อย Durability สองร้อยเนาะโอเคครับ อ่ะ ต่อไปเราจะมารีวิวเลยดีกว่า วิธีเอาไว้ก็เหมือนเดิมครับ มียี่ห้า mastery แล้วก็ตัว V เนาะพงนี่นะ โอเคฮะ skill แรกจะเป็นอ่า skill Q เออได้เนาะก็เป็น Lightning อ่า God Below จะเป็นการพ่นอ่ายังไงอะพ่นสายฟ้าออกไปอะ ดูนะ อือโพ่งเราสามารถเดินออกมาได้นะนี่แล้วมันก็จะมี damage ช็อตเรื่อยๆเห็นไหม สองร้อยสองร้อยอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจิ้มแบบอ่ายังไงอะ กดครั้งเดียว damage อยู่ที่ สี่พัน กว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองชาร์จดู จากเมื่อกี้ที่เป็น สี่พัน ใช่ไหมเดี๋ยวขอไปหนึ่ง อ่าขอสักห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าโพ่ง ห้าพันกว่าอ่ะโอเคครับ skill Q เราสามารถชาร์จได้เนาะ มาผม skill ต่อไปกันเลย จะเป็น skill E อ่ะขอลืมบอกอันนี้เป็นรหัสจาก เอฟ ซี นะขอบคุณมากผมอ่า อยากจะแปะรูปให้ดูแต่ไม่มีแอปตัดต่อขออภัยนะครับ <laughs> อันนี้เริ่มที่ skill E กันต่อไปอะไรเนี่ย ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเหรอ Black Lightning Cannon ใช่บอกมิลลิเมตรป่ะ mm เนี่ยขอโทษนะไม่รู้มา ทำการแบบยังไงอ่ะปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้าทุกคน เฮ้ยอ่ะเนี่ยเราสามารถเดินออกมาได้นะเนี่ย ผมโคตรชอบ skill นี้เลยนะทุกคนเห็นไหมเราแบบ skill แม่งอยู่อย่างนานอะ คือแบบเราสามารถยืน เอ เอฟ เค R X อยู่นี่ได้เนี่ยโพ่ง แล้วก็ช็อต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 รัวๆเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าเราต้องสูงๆเลยนะอะไรอย่างงี้มันก็จะลงพื้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองจิ้มครั้งหนึ่งรู้ว่า damage เท่าไหร่โพ่ง สองพันสามพันโอ้แรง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  อ่ะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูครับผม โอเคชาร์จ ยิงเยาปักกระเป้าไม่เอาอย่างนั้น อืมช่วงสี่พันกว่าโอเค skill นี้ชาร์จได้นะทุกคน นี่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 รัวๆเลยวะไม่โคตรเท่เลยวะ <laughs> มาต่อไปเป็น skill R นะจะเป็น Lightning God Rampage เนาะ ดวนอึดจ้างานทุบสายฟ้าเนาะไม่ใช่ทุบสายฟ้าดิอ่าเป็นการทุบพื้นแล้วปล่อยสายฟ้ากระจายออกมา ระยะถือว่าค่อนข้างกว้างเนาะอ่ะผมลองไปหนึ่งนะ อ่ะผมลองจิ้มครั้งนึงดู damage อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เนาะนี่แล้วก็มีช็อตอีกสามร้อย นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดแค่จิ้มครั้งเดียวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ใช่ไหมเดี๋ยวผมลอง ค้างดูซิว่า damage จะเท่าไหร่ ปล่อย monster ตีไปก่อน อ่า สักประมาณนี้โพ่งหกพันกว่าเนาะ ช็อตอีกที่สี่ร้อย ค่อนข้างแรงสมควรนะทุกคน โอเคฮะ ต่อไปครับผมจะเป็น skill C นะ จะเป็น Black Lightning Orb เหรอ โอเคฮะ ก็ปล่อยสายฟ้าตามเมืองแล้วผมนี่ โพ่งแล้วมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นกว่าเนาะ แล้วก็มีช็อตอีกเจ็ดร้อย cooldown ถือว่าระยะปานกลางเนาะ เดี๋ยวผมลองดิ ฮึด โพ่งเนี่ย ปล่อยสายฟ้าก้อนอ่าก้อนกลมๆไปไปเดี๋ยวอุตสะ ขอดูระยะก่อนนะว่าเท่าไหร่ ประมาณนี้ที่ทุกคนคิดว่าถึงไหม ประมาณแบบใต้ใบอ่าใต้ต้นไม้เนี่ย ฮึดโพ่ง อุ้ยหมื่นสองอ่ะ อุ้ยแรงว่ะ อ่ะ เมื่อกี้หมื่นสองนะผมชาร์จผมควรเอาผมลองจิ้มครั้งหนึ่งดู พุ่งเก้าพันนะ ถือว่าค่อนข้างแรงพอควรเนาะ ต่อไปผมเป็น ซิก เอ็กซ์ น่าจะเป็น Lightning อะไรวะเนี่ย <laughs> ก็อะไรอะ ก็ชาร์จ Particle Cannon เหรอ ใช่เปล่าวะ ไม่รู้ว่าผม มันตัวเล็กอะเออ อยากได้จอใหม่เว้ย <laughs> มา โอ้โหมัน monster ก็ใกล้แห้งแล้วผมขออ่าลาก monster ก่อนกัน นี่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 เดี๋ยวผมจะเคลียร์ monster ด้วยอ่าคีมัวเนาะฮึด X Burner โพรงแล้วก็นอนลง มันไม่ใช่หรอกเว้ยแต่แค่ผมอยากตั้งชื่อ X Burner แล้วก็ Full Energy แล้วก็หายไปหมดไส้แก่ อ๋อจะดูดมาสิจะดูดมาทำไมล่ะกูจะเคลียร์ มาแล้วก่อนโอเคมาทุกคน มา อ่าเรามาดู skill X แบบนี้กันเลยดีกว่า อ่านี่ขออันนี้ออกมาก่อนเนาะ ฮึด ยันยิงยาวปากกระเป้ายิงจุบโค้ง โอ้หน้าจอสั่นหน้าจอสั่นหน้าจอสั่นสั่นเข้าสุดยอดสั่นเข้าสุดยอด โอ้โหแต่เมื่อกี้แม่งสั่นสั่นซ่าอลังการเลยเดี๋ยววันหนึ่งขอ reset ก่อนนะ แป๊บนึงนะ ไม่ได้เกิด เกิดนานเกิน เกิดนานเกินไปฮัลโหล บางทีไม่เคยเข้าใจทำไมมันนานจัง เอ้ยมึงมึงก็นานเกินไปมันมันนานจนแบบ skill ผมกูเราเสร็จแล้วเนี่ย ฮัลโหล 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 ฮัลโหลเมื่อไหร่ เฮ้ยมันนานโพดนานคักนานแห้งเอาเอาเป็นว่า เราจบคลิปเลยแล้วกันเนาะอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วผมซีโอเกน จบไปด้วยท่าก๊อบบินยืนแอคตรงนี้แล้วกันเนาะไป